นี่คือคุณรอเราใช่ไหม
โอเคพร้อมนะคะ
โอเคครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
โอเคทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะ
โอเค เริ่มที่ก้าแล้วกันนะคะก้าพุ่มกับค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
เย้เลยเหรอ
สวัสดีครับโทมัสครับรับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ นักแสดงครับ นักแสดง
แล้วก็สงสัยว่าโทมัสพูดอะไร
ทำไมนักแสดง
ก็พี่ก้าวบอกพี่ก้าวเป็นผู้กำกับ
อ๋อ สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ เป็นนักแสดงเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก่อนละ
ฟังดูกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอย นักแสดงเหมือนกัน
สวัสดีครับแพทครับรับบทเป็นแพทครับ
ให้กับอีนัทดัง
ครับ สวัสดีครับ เฮียครับรับบทเป็นเซฟครับ
ไม่ใช่
เอาไหม ครับเซฟครับแล้วเป็นเฮียครับ
ครับผมอูครับรับบทเป็นเรียวครับ
สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ
สวัสดีครับตีตีครับรับบทเป็นใกล้ใจครับ
วันนี้ EP สุดท้ายแล้วใจหายไหมคะ
ใจหายมากเหมือนกัน ใจหายไหม
ใจหาย
รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างไปไวมากเลยครับ เวลาผ่านไปไวเนาะพี่ก้า
ความรู้สึกมันเป็นยังไงเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่ามันคือ จุดเริ่มต้นของน้องๆมากกว่าก็คิดว่าพอมันเป็น EP 12 แล้ว มันเหมือนจบกี่หมื่นฟ้า แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงกี่หมื่นฟ้า เพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกๆเราอะเนาะมันพามากันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ได้รับ feedback มาแบบเกินความคาดหวังไปมาก ๆจริง ๆ ก็เลยรู้สึกใจหายด้วยและรู้สึกยินดีด้วยที่ถึงวันนี้
โทมัสกับก้องเหรอครับกับการเดินทางของกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าดีเกินคาดไปมาก ๆเลยครับก็ถึงแบบกี่หมื่นฟ้าจะจบก็แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามทีมนักแสดงทุกคนแล้วแบบต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่แบบตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับก็รู้สึกเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนคิดกลับไปตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มเนาะก็คือหลัง DMD Friendship รู้สึกว่าพวกเราพัฒนากันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงแบบการสื่อสารหรือแบบการอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าแบบการที่ทำงานกับน้องก้องแล้วมันสบายใจ มันไม่มีอะไรแบบผิดไปเลยอะรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้ทำงานกับน้องก้อง แล้วก็ขอให้ทำงานไปต่อๆไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาคนอื่นด้วย
อ่ะ
ครับ
เซฟคิดว่ามัน เคยคิดไหมคะว่าซีรีส์นี้มันจะมาไกลได้ขนาดนี้
จริงๆคือเราก็แบบ คิดครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ไกลเท่านี้ครับผม พอเสียงไม่ดีพี่ช่วยพูดหน่อย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการเดินทางที่มันมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าพูดตรงๆเลยคือจริงๆแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาส แบบเข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ แบบ มันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้รับโอกาสนั้นอะไรเงี้ยเรา รู้สึกดีใจมากแล้วก็ เอาจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้วเวลาเราแบบ เข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสดงเราก็จะคาดหวังอะไรแต่ว่า พอกระแสตอบรับมัน มากขนาดนี้มันเกินกับ ที่เราแบบคาดหมายมากๆครับ มันดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าครับ
ตีป๋ออะค่ะได้แบบเช็ค feedback กับแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ ผมรู้สึกว่าทุกคนน่ารู้สึกเหมือนกันครับที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ากระแสตอบรับแบบ เกินความคาดหมายขนาดนี้ ก็จริงเราเช็คตลอดครับว่า feedback เป็นยังไงแล้วก็ รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเวลาอ่านแบบคอมเมนต์หรืออ่านแบบ feedback อะไรต่าง
เช็คตลอดแบบเป็นตำรวจเหรอ
ๆเป็นกันทุกคนนะพี่
อ๋อ
ตำรวจลง
ตีอาจจะพูดดังนิดนึง
ได้ครับก็รู้สึกว่า
ตีดังขึ้น
ตีดังขึ้นขอโทษครับก็ รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกี่หมื่นฟ้าครับผมใช่แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนครับที่ ติดตามกี่หมื่นฟ้ามาถึงทุกวันนี้ครับ
เบาลงเรื่อย
ๆ พอบอกว่าดังคือดังออกมาได้ แพ้กับอินนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกองนี้สนุกสนานแค่ไหนเล่าให้ฟังสิ
ค่ะสำหรับอินก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารับบทจอยในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ของเรา Impact ขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่ EP แรกจนถึงแบบ EP 12 ที่กำลังจะจบในวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในกองคือสนุกมากๆ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครูก้าด้วย คือแบบทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยในกองถึงเราจะแบบโดนสวดกัน <laughs> แต่ก็คือสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
นะคะ
ผมก็ขอขอบคุณพี่ก้าแล้วก็พี่ออฟมากเลยนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลยเป็นอะไรใหม่ๆอะครับ ที่ทำให้ผมเติบโตขึ้น แล้วก็แบบเวลาที่แบบเห็นแบบทุกคนเห็นพวกเราอยู่บนหน้าจอผมรู้สึกแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็พอเห็นพี่ๆทุกคนชอบหรือว่า enjoy ครับผมก็ยิ่งแบบ รู้สึกว่าที่พวกเราทำมามันแบบ มันสำเร็จแล้วอะครับ
เอาจริง ตอนนี้คืออยู่ในโหมดซึ้งกันสุดๆ ใช่ไหมแม่เอาเรา เอา energy เรากลับมากันเถอะ เนาะ ทำยังไงดี
ไม่เป็นไรหมายถึงว่าถึงซีรีส์จะจบไปแล้วอย่างที่ครูก้าบอกแต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ใช่มันเป็นการเริ่มต้นของน้องๆวันนี้ถือว่าเป็นแบบทุกคนมาส่งขึ้นบันไดอีกหนึ่งขั้น เนาะแล้วก็ อย่าเพิ่งซึ้งก่อนมันยังไม่จบ
แน่นอน
อ่ะ
ไม่เอ้ยอะไรเอ้ย
นั่นนั่นนั่น
พี่โท ยืนพี่โทก็ว่าจริงๆอ่ะพี่โทควรจะยืนไกลๆไมค์หน่อย
ขอโทษครับ
หรือว่าเราไปอยู่
ไม่คือ
ถึงว่ามันยังดูย้อนหลังได้อยู่
ใช่
ไม่เรายังไม่ฉาย EP 12 ค่ะตอนนี้ มันก็จะยังไม่จบไงคะทุกคน
ไม่แต่ความเลิกรักของพี่โทเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูในคลิปมีใน TikTok แน่นอนที่หันกันอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกับแฟนๆตอนสุดท้ายเท่านั้นมีโชว์มาด้วยใช่ไหมมีเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆ
ใช่ครับ
กล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่โทจะ spoil
อย่าเพิ่งนะพี่โท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็ เราก็มีบอกกันไปบ้างแล้วว่า
จะมีโชว์
จะมีโชว์แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า
จะโชว์อะไร
ไม่ใช่ เราบอกไปแล้วว่าเราสองคนก็มีเพลงเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ก็จะเพลงของพวกเราสองคนก็จะมาใน EP นี้นะครับ ก็ ใครยังไม่เคยได้ฟังสดๆ ก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังสดๆใน
เราก็อ่าน
เราต้อง
เรามีละอะ
เรามี
ถ้าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมีค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะได้โชว์ไง
ใช่
ใช่ครับ
เป็นเพลงเรา
เป็นเพลงแรกของพวกเราเลย ก็ฝากเพลงของพวกผมแล้วก็ฝากเพลง OST ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าแบบทุกเพลงเพราะมากๆ จริง ๆ หมดแล้ว
ก็คือโยงเข้าเพลงเราเลยว่าทุกเพลง
ทุกเพลงเพราะ
เอาแค่ชื่อก่อนชื่อบอกได้ปะ
เฮ้ย บอกได้ไหม
บอกได้บอกได้ อันนี้ต้องหันไปหากล้องแล้วบอก ไม่ดีกว่าเนาะอ่ะบอก
เอาผู้กำกับสั่งไม่ทำหรอ
เอ้ย
อ๋อตอนนี้อยู่นอกกองครับตอนนี้อยู่นอกกอง
เออ
ทำครับทำครับทำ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 ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับ คุณโทมัส
ชื่อเพลง เป็นแฟนฉันแล้วนะ
นี่คือชื่อเพลงหรือถาม
เป็นชื่อเพลงครับ
เป็นชื่อเพลง
แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับ ชื่อว่า In a Relationship ครับ โอเค
ชื่อเพลง
อันนี้เป็นชื่อเพลง
ส่วนที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงของพี่อู๋
อ่า
ไงคะวันนี้จะได้ฟังไหมคะ
ก็วันนี้ก็จะได้ฟังด้วยครับ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
อ้าว
เขาห้ามบอกนะรู้ไหม
หนูบอกไปเยอะกว่าเพื่อนเลยเมื่อกี้
ร้องคู่หรือร้องเดี่ยวคะ
เฮ้ย
เอาเขารู้หมดแล้วพี่อู
ไม่ก็จะมีโชว์รอดูโชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่ร้องคู่ร้องเดี่ยวไม่รู้แต่ร้องไห้แน่นอนล้อเล่นครับล้อเล่น
เอ้ย
ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ใครจะร้องไห้บ้างวันนี้
ผมไม่ร้อง
ผมไม่ร้อง
รู้จัก digital footprint ไหมลูก โอเค ของพี่บอกก็มีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับมีปล่อยเพิ่งปล่อยเพลงครับเพลงใกล้ใจครับ
อืม
ใกล้ใจครับ
ใกล้มาก
ก็ใกล้อยู่ครับ เป็นชื่อของตีตีครับ
ในเรื่อง
ในเรื่องครับก็เอามาทำเป็นเพลงครับ
เนาะเอามาทำเป็นเพลงให้เราเดินเคียง เนอะอุ๊ย สานต่อยังไงนะคะ
คือหลายคนลุ้นว่าแบบ
ว่าน้องๆจะมีอะไรต่อหลังจากนี้ หนูบอกได้คำเดียวว่า รอ line up ค่ะ ให้รอ line up ดีกว่า แล้วก็รอพี่ออฟดีกว่า อันนี้อาจจะอยู่นอกขอบเขตของหนูไปนิดนึง แต่ก็รอลุ้นได้เลย คิดว่า เร็วๆนี้ เราจะได้รู้ line up ไม่ใช่แค่ของฝั่ง เด็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าทั้งหมดในดูมันดิเลย
แฟนๆจะต้องเตรียมพลุเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
แฟนๆ เตรียมอะไรก็ได้ค่ะ ที่ เป็นรอยยิ้มให้ตัวเองและให้พวกเรา
อย่าง EP 12 วันนี้ที่เราได้ดูกันมีอะไรพิเศษไหมครับ
มีก้าวว่า GP 12 มันเป็นบทสรุปเนาะแล้วก็คิดว่ามีทุกอย่างที่เคยมีมา ตั้งแต่ 1 ถึง 11 มีทุกอย่างที่เคยมีมา แต่ 11 ในอีก 12 จะน้อยหน่อย เนาะ
บทสรุปมันจะเป็นยังไงครับ
บทสรุปมันจะชื่นมื่น ชื่นมื่นนี้มันเก่าไปไหมคะ มันจะ happy เนาะมันจะ happy มั้งหนูคิดว่า กี่หมื่นฟ้า concept มันก็คือการสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน และวันนี้ทุกคนจะได้รอยยิ้มนั้นกลับไปเหมือนกัน วันนี้ทั้งคนที่มาดูที่นี่แล้วก็คนที่ดูทางบ้าน หวังว่าจะมีความสุข กับ อย่าเรียกว่า EP 12 เลย กับกี่หมื่นฟ้าไปอีกนานๆเลย
ทุกคนจะได้ยิ้มแฉ่งครับ
ยิ้มยิ้มกบครับ
ยิ้มยังไงครับ
ยิ้มยังไงอ่ะ
หนูต้องทำท่าให้ดูด้วยคนอาจจะไม่เห็น
เอามา
คนเราจะแพ้1 2 3
1 2 3
น่ารักใช่ไหม อ๋อโอเค ถ้าเรื่องของแฟนมีตตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะต้องมี และ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆอะค่ะต้องรอทางค่ายเป็นคนประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานจนเกินไป จะได้มีแฟนมีตของ พวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าแน่นอน
แล้วถ้ามีต้องแบบให้พี่ๆทุกคน ไปดูพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
งั้นถ้าไม่มีใครไปดูเดี๋ยวมันจะเหงาไง
ใช่
ใช่ไหม
เราอาจจะอยู่กันแค่แบบ8คน
น่ารักดี
อ้าว
เป็นแบบ fan meet แบบ introvert
feel private fan meet
มี private fan meet มีกี่คน
8คน
น่ารักเกิน
เดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้
เอ้ย
แต่ อันนี้กินแรงเพื่อน
ไม่ได้กินแรงแบบเป็นคนสนับสนุนไง
มีแฟนๆต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่ไป fan meet ต่างประเทศบ้างไหมแก๊ง
ก็ว่าตอนนี้อยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่านะตอนนี้พอซีรีส์กี่หมื่นฟ้าจบลงแล้ว ก็จะมีงาน fan meet ต่างๆ ติดต่อมา ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนหรือไปที่ไหนมากกว่า แล้วก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอจบปุ๊บก็จะมีงานน้องต่างๆ เข้ามาอีก ก็ต้องดูคิวดู ว่าเราจะไปกันยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเราติดตามนะคะ
ให้ฝากถึง EP วันนี้นะคะ ว่าแฟนๆจะได้ชมอะไรและฝาก
ความพิเศษ
ความพิเศษ
Special EP ไหมฮะคิดไหมครับว่าจะทำ special
เอาจริงๆออปชั่นก็พูดว่า
พูดว่า
ตอน EP แรกว่า ถ้ากระแสดี
ใช่พี่ออฟ
จะมีพูดว่ายังไงนะครับ
พี่ออฟบอก กล้องเหรอ
ครับ
พี่ออฟบอกว่าถ้ากระแสดี จะมี EP พิเศษให้ ใช่ไหมนะใช่แหละ
อันนี้เราไปทวงยังไปทวงยัง
เอาจริงๆก็ทวงแล้ว
คำตอบที่ได้มา
คำตอบที่ได้มาก็ เป็นไปได้สูง
วันนี้ก็เป็นทวงผ่านสื่ออีกทีหนึ่ง
ก็เป็นไปได้สูงค่ะทุกคนเป็นไปได้สูง
เป็น final ที่มี final อีก
ก็ได้ค่ะแต่เอา final นี้ก่อน ขออนุญาต final นี้ก่อน
ฝากถึง final วันนี้แฟนๆจะได้ดูอะไรบ้างคะจะแบบมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็คิดว่าก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วมันจะครบรสใน EP นี้มากๆเนาะแล้วก็มีทุกคู่ เลย แล้วก็ เน้นไปทางหมื่นฟ้าที่รักที่ จะทำให้ทุกคนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเรานี่นะ มันจะต้องได้เจออะไรแบบนี้แหละทุกคน ใช่ไหม อ๋อฮบฮบ
เฮ้ยเป็นกบเลย
เฮ้ย
พี่โทรกับพี่ก้องครับ
เราฝากหน่อยให้แต่ตัวแทนนะ
ครับผมใน โอเคฝากทั้งซีรีส์นะครับ ก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่คอยสนับสนุนพวกผมมาตลอดตั้งแต่ EP แรกแล้วก็แบบก่อน EP ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยสนับสนุนคอยแบบปั่นเทรนด์ให้พวกเราคอยแบบ คอย support ให้พวกเราอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบ food support หรือแบบอย่างอื่นๆก็ตามนะครับ พวกผมแบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็แบบได้ มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับ ก็ อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ ที่แบบทำให้เราได้มีการมองเห็นมากขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณพี่ก้า พี่ออปชั่น พี่ ทีมงานทุกๆท่านครับที่คอย support พวกเราแบบคอยเหนื่อยให้พวกเรา แล้วก็คอยทำงานให้ กี่หมื่นฟ้าออกมาเป็นกี่หมื่นฟ้าในตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากซีรีส์หน่อย
ครับแล้วก็ ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ถึงซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เราก็ยังไม่จบ ถ้ามันจบไปแล้ว เราก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยทางiQIYI นะครับผมแล้วก็เฮ้ยอยากขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบมางาน busking ของพวกเราทั้งสองรอบด้วยก็คือว่าแบบ คือมันเกินคาดไปมากๆคือว่า
จริงครับ
ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาหาพวกเราแบบทุกคนเยอะขนาดนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่แบบ เอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดมาครับ
วันนี้อยากได้เทรนด์เท่าไหร่คะ เราทำสถิติ
วันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพี่โทตอบสิ
ประโยชน์อย่างนี้เหรอ
แบบพี่ก้าครับ
หนูอยากได้อันนี้หนูพูดง่ายๆ หนูอยากได้หนึ่งได้สองได้สามหนูอยากเอาเลขไหน
เอาเลขไหนพี่โท
คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าถ้าถึงล้านเราจะมีภารกิจ
ค่ะ ไปจนถึงเจ้าของค่ายที่จะต้องกระโดดลงบนน้
วันนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูถึงเท่าไหร่หนูจะทำอะไรอะไรเงี้ย
โอ้โห
ต้องเลือกคนที่สามารถตอบและทำได้นะ
ำเราเชื่อใน
ตัว
ด้อมนักสู้ของเรา
เอาแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ เลือก
ได้ ไม่
ไม่มีมาอยู่ตรงนี้
โอ้ยใกล้มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไร
เอา
แฟนเราก็นักสู้ไม่แพ้เราอ่ะเร็ว
มา เราเชื่อใจในแฟนๆทุกคน
ได้ครับ
ได้พูดไปเลยน้องก้อง
ได้เลยครับ
ก็แบบน้องก้องแบบอ้อนเก่งไง อ้อนแฟนๆเก่ง
ได้แต่ว่าพี่โทเป็นคนคิดนะว่า
ครับ
ถ้าถึงแล้วพี่โททำอะไรต่อ
ได้
ได้ครับงั้น ขอสัก2 ล้านนิดได้ไหมครับผม
อ่ะ2 ล้านทำอะไรคะ
งั้นแบบกล้องแบบกล้องอ้อนพี่ๆหน่อยว่าแบบถึง2 ล้านอะไรเงี้ยขอให้ถึง2 ล้าน
แล้วจะทำอะไร
เดี๋ยวอ้อนก่อน
นะครับ กล้องใช่ไหมครับ พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็น
พี่โทอย่าแกล้งน้อง
พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นเทรนด์ด้วยกันแล้วนะครับ ก็รอบนี้แบบขอเทรนด์สัก 2 ล้านได้ไหมครับ แต่ว่าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่โทก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม
เราก็ยังต้องเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยความ
จอย
จอยสนุกสนุกเนาะ
อยากให้พี่ๆจอยๆไปด้วยกันนะครับ
แต่ถ้าถึงแล้วพี่โทอะไรนะ
ถ้าถึงแล้ว
พี่โทคิดมาแล้วนี่
พี่จะทำไงดีอะ
เราทำคนเดียวเหรอ ไม่ให้มันต้องรับผิดชอบร่วมกันบ้าง
ใช่ป่ะ
ทุกคนทำหมดครับ รวมถึงพี่ก้าด้วย
อ่ะรวมถึงใครอีก
พี่
เพียว
อย่าเพิ่ง
เอาจริง
แล้วกันเดี๋ยวชวนพี่เขา
อันนี้ไลฟ์สุดๆ คือไม่ใครรู้เลยกับสิ่งนี้
อ่ะทำอะไรคะพี่โท
ทำอะไรดี แบบพวกเพื่อนๆอยากทำอะไรไหมครับ แบบมีไอเดียอะไรไหม
ก็ประชุมกันตรงนี้เลยเหรอ
ใช่รู้สึกว่าอูอูมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออหน้าพี่อู๋เหมือนแบบคิดอะไรออกแล้วอะ
อยากพูดมากเลย
ดูยิ้ม
คือถ้าถึงใช่ไหม
แต่ว่า
2 ล้านเนาะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมานะขอแบบ recheck ก่อน
เอางี้เอางี้ไปกันก่อนแล้วก่อนที่จะถึง
ไปทำงานกลุ่มก่อนโอเค
เดี๋ยวเรามา
หนูค่อยโพสต์บอก
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะทำอะไรบนเวทีเนาะ
ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับพี่ๆทุกคน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ ถ้าไม่ได้พี่ๆก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ ขอบคุณนะคะ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้กล้องนี้1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะกล้องนี้ค่ะ1 2 3